I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep you all.
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับตู่เหมือนเดิมแล้วนะคะ ที่ Kiki Family ค่ะ วันนี้มาไม่ยาวนะคะ เพราะว่าเพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลค่ะ มีเรื่องตื่นเต้นค่ะ เมื่อคืนนี้มีมูกเลือดค่ะเพื่อนๆ คือตกใจมาก คือที่จริงอะตู่จะทำวิดีโอเหมือนกับว่าอัปเดตอาการครบ 10 วีคนะคะ แต่เพราะว่า วันเนี้ยครบ 10 วีคพอดี แต่พอมันมีเหตุการณ์ที่เราไม่คาดฝันขึ้นมาเนี่ย มันก็เลยทำให้เราตกใจมากเลย คือเมื่อคืนอะ คืออยู่ดีๆก็มีมูกเลือดออกมานะคะ แล้วมีตอนประมาณ 5 ทุ่ม เราก็ทำอะไรไม่ได้เลย คือแบบ ตื่นเต้นตกใจโทรหาพยาบาลถามก่อนเป็นยังไง ไปโพสต์ถามเพื่อนในกลุ่มเกี่ยวกับทำเด็กหลอดแก้ว ก็จะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไป เราก็เครียดมาก คือเมื่อคืนไม่ได้นอนเลยค่ะ แล้วก็พอเช้าปุ๊บเราก็เลยตัดสินใจไปหาคุณหมอ เพื่อว่าจะได้ confirm ว่าน้องยังปลอดภัยไหมแข็งแรงไหมนะคะ คือเดี๋ยวบอกก่อนว่าตู่เนี่ยแทบจะไม่มีความเสี่ยงในการที่จะเลือดออกเลย เพราะว่าส่วนใหญ่อะตู่จะ อยู่ในห้องนอนนะคะ 80% แต่คือไม่แน่ใจว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยคือเดินขึ้นลงบันไดบ่อยหรือเปล่า เพราะว่าคุณแม่ไม่อยู่เราก็ต้องไปทำกับข้าวเองใช่ไหมคะ คือไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุนี้หรือเปล่า พอมีมูกเลือดออกมาเนี่ยเราก็เลยแบบ ตกใจทำอะไรไม่ถูกเลยอะไรเงี้ย เพราะบางเพื่อนๆบางท่านนะคะ ก็บอกว่าเอ้ยนี่เป็นอาการแรกเริ่มของแท้งคุกคามนะ ให้รีบไปหาหมอนะ เพื่อนบางท่านก็บอกว่าให้นอนพักเลยนะ อย่าขยับเขยื้อนเลยนะ คือเราก็ทำหมดนะเนอะ แต่เพื่อความชัวร์แล้วก็ความสบายใจก็คือไปหาคุณหมอดีกว่านะคะ แล้ววันนี้นะก็ไปตรวจเรียบร้อยแล้ว ก็สรุปว่าน้องยังปลอดภัยนะคะ ยังแข็งแรง แล้วก็ขนาดตัวน้องเนี่ยค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่ 8 เนอะ น้องอยู่ที่ 1.74 เซนนะคะ วันนี้น้องโตนะ 4 เซนกว่าเลยนะ เพียงแต่ว่าตั๋วตื่นเต้นไม่ได้ขอเอ็กฟิล์มอะไรอย่างเงี้ย คุณหมอเพราะกลัวแค่ว่า ลูกเราจะปลอดภัยไหมอะไรเงี้ย ก็ยังเห็นหัวใจเต้น เห็นน้องกระดุกกระดิกตัวโตขึ้นเยอะเลยค่ะ ก็เลยอุ่นใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็ สรุปว่าจากคราวที่แล้วคุณหมอจะนัดตรวจโครโมโซมวันศุกร์ใช่ไหมคะ ก็คือ plan เปลี่ยนไปเลย ก็จะนัดอีกทีวันที่ 11 ตุลาค่ะ ก็ยืดระยะเวลาไปก็ค่อยมาลุ้นกันเนอะว่าน้องจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ แต่ก็วันนี้มาแค่นี้ค่ะ เพราะว่ามันใจไม่ดีเนอะ แล้วก็มูกเลือดที่ถูกเป็นนะก็เป็นแบบ อันนี้อาจจะไม่ชัดนะ แต่เมื่อคืนมันชัดมากเลยอะ นี่ตุ๊กก็ใส่ซอไปให้คุณหมอดูด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดกับเราเราไม่เคยคิดเลยอย่างเงี้ยแต่พอมันเกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยก็อยากจะบอกแม่ๆหลายๆท่านว่า ให้มีสติให้มีสติให้มากนะคะอย่าตื่นตูมหรือว่ากังวลเกินไปอะไรอย่างเงี้ยฟังความคิดเห็นจากหลายๆท่านได้แต่ถ้าจะให้ชัวร์นะ ตู่แนะนำว่าไปหาคุณหมอที่เป็นคุณหมอที่ดูแลเราดีกว่าค่ะเพื่อความสบายใจด้วยเผื่อว่ามีอะไรที่มันเกินความคาดหมายเงี้ยเราก็จะได้แก้ปัญหาได้ทันท่วงทีนะคะก็ เอาไว้เดี๋ยว พอดีเพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลเนอะเดี๋ยวเอาไว้ให้ตู่นอนพักให้เลือดไม่ออกแล้วอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตอาการอีกทีหนึ่งเนอะว่า10 week 11 week เนี่ยตู่มีอาการแพ้อะไรบ้างค่ะ
Summer and after fall, I'll keep you all summer and after.